สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisorn sakonnakhon นะครับ ตอนนี้ลุงพลนะครับ เปลี่ยน ชุด ออกมาแล้วนะฮะ
หรืออะไรต้นอ้อไม่แน่ใจ
อันนี้ลุงมาคุยโทรศัพท์อยู่
น่าจะของมั่งมีนะคะ
หน้าบ้านนะครับ ตอนนี้ก็
อ๋อใช่
รอดูนะฮะ
ของโอเคครับของมั่ง
ลุงจะไปร่วมงานนะฮะ
ค่ะพี่ชิดก็ได้โอเคค่ะสั่งผ่านพ่อชิดได้เลยนะคะ มั่งมีรูทีนแซ่บนะคะทุกคน อ๋อค่ะค่ะเป็นของมั่งมีรูทีนแซ่บนะสั่งผ่านพ่อชิดได้เลยนะคะ โอ้ใจนะพี่ยาจ๋าคนจริงไม่แน่นอนคือมาน้องก็เอา ก็เอานอนอยู่เรื่อย ไม่ไหว ใจเราได้ คือทางรถมีในเลี้ยวข้างขวาและมาเลี้ยวข้างซ้ายแต่อย่าไม่รอดังกันสองลันลานอนในนี่นะ ลานานอนในนี่นะ ทางตาเจ้าสักกีลี ทางตาเจ้าสักเกอเลอฉันหลงรักเธอมาโดนแล้วฉันหลงรักเธอมาโดนแล้วแล้วแล้ว มาโดนแล้ว โอเคจัดให้แล้วค่ะต้นกล้วยไปไหนต้นกล้วยกลับกาฬสินธุ์นะคะสภาวะเป็นเหมือนความที่ไป
อันนี้ลุงก
ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี วันนี้ต้นอ้อก็ร้องก่อน
็ คุยโทรศัพท์อยู่นะครับ อยู่ในบ้านนะ
ก่อนล่ำก่อนล่ำ
ยังไม่ออกมานะฮะ
สามารถเอาก่อนล่ำ ก่อนล่ำหนาไฟเนาะก่อนล่ำหนาไฟ ไปลองไปล่ำเพื่อ ได้รับนะคะพ่ออ้อยไม่เกินหนึ่งถึงสามวันนะคะได้รับสินค้าของพ่ออ้อย สวรรค์เนาะเป็นคุณแม่ ใหญ่เนาะค่ะ เสียคุณแม่อันเป็นที่รักของคนไปแล้วก็เลยได้รับเชิญนะคะจากพ่อผู้ใหญ่และคุณแม่ผู้ใหญ่เนาะค่ะเชิญให้มาลองไปล่ำล่ำลองหนาไฟแล้วค่ะเพื่อเป็นการไว้อะไรนะคะคุณแม่ต่อยเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ส่งคนนี้ สู่สวงสวรรค์เนาะเป็นก่อนลองก่อนล่ำค่ะครูบาอาจารย์พอบุญมาดาเหลาเป็นผู้แต่งนะคะก็บอก นำความหมายความสามารถของคุณครูนำไปใส่ให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องของเพื่อนด้วยกันทุกคนนะคะ เนาะ เอฟซีที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ต้นอ้อด้วยนะเพราะว่า ต้นอ้อเองก็ ตั้งใจด้วยเรื่องที่เรา ค่ะคุณงามความดีเนาะว่าสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนเนาะค่ะให้ได้มากที่สุดเท่าที่ แห้งกำลังของเรามีอยู่ที่ทำได้นะคะเนาะเขาก็บ่ได้ไปเฮ็ดเกินแห้งเจ้าของเราทำตามกำลัง เท่าที่ความสามารถด้านการร้องรำหมอลำ
นี่บรรยากาศหน้าบ้านลุงนะครับ ระหว่างที่รอที่ลุงพลจะไป ร่วมงานนะครับ
เอฟ ซี ด้วยนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ต้นอ้อไลฟ์นี้ให้ต้นอ้อด้วยนะฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะคะฝากกดติดตามให้ต้นอ้อด้วยสำหรับใครที่ยังไม่เคยติดตามบ้านหมอลำขวัญนะคะต้นอ้อก็ ขอให้ทุกท่านกดติดตามให้ด้วยและเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะต้นอ้อก็จะพยายามทำตัวให้มีประโยชน์ต่อชุมชนให้มากที่สุดเนาะค่ะสำหรับความฝันก็ขอมาซอยนั้นซอยนี้
เป็นเป็นหนักแล้วนะพี่มานานะฮะ
ใน
พี่มานา I
ที่ต้นอ้อช่วยได้
love you นะฮะ
ไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนคนอื่นต้นอ้อก็ยินดีช่วยนะคะยินดีซอย ขอบคุณหลายๆค่ะอย่าลืมกด แชร์ให้ต้นอ้อด้วยนะกดแชร์ไลฟ์นี้ให้ต้นอ้อด้วยนะคะทุกคน
ตอนนี้ลุงก็นู่นนะฮะ อยู่ใต้ต้นมะขามนะฮะ
ไลค์ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อ้าวลุงจิมมาแล้วแต่งตัวหล่อเลยวันนี้ลุงจิมกับต้นอ้อก็จะทำหน้าที่นะคะอ่า ตัวแทน ตัวแทนของมาที่พีทเนาะ ไปล่ำเป็นหมอลำไฟใต้ให้นะคะวันนี้หมอลำคู่ขวัญต้นกล้วยไม่มาไม่เป็นไรค่ะเรายังมีคู่ขวัญคู่สยองขวัญอยู่นะคะก็คือต้นอ้อกับลุงจิม
ฮะ อันนี้คือตัว อันอันนี้คือตัวแทนอ่าอ่าคุณกล้วยเหรอฮะ
หมอลำคู่สยองขวัญค่ะ
โอ้
สยอง
ย
ต้นอ้อกับ
สยองขวัญเหรอ
โอ
ค่ะต้นอ้อกั้บลุงจิม
ยหมอ ลุงจิมมาเป็นตัวแทน โอ้ยบ่ต้องล่ำเอ้ยบ่ต้องร้องก็ได้ล่ำอย่างเดียว
ลุงจิมก็ต้องล่ำก่อนอย่างเดียวต้นอ้อเป็นคนล่ำเอง
เออฟ้อนอย่างเดียวโอ้ย สุดยอดครับ สุดยอด
ค่ะเดี๋ยวสิสอนให้ลุงจิมล่ำอยู่
โอ้ย
<laughs>
ล่ำล่ำสั้นๆไม่ต้องล่ำหลาย
พ่อ พ่อนี่ต้องไปน้ำบ่อแล้ว
กันล่ำหลายกันล่ำหลายเดี๋ยว เอฟ ซี หนี้เบิร์ด ล่ำสั้นๆพ่อ
ล่ำพอแบบว่าพอได้เกี้ยวป่ะครับ อืม
สวัสดีค่ะพี่ทันชนกมาแล้วนะคะฝาก
นี่นะฮะลุง
เอาแค่
เป็นกำลัง
จิมนะฮะ
ยืนก็พอหรอมั้ง
ใจให้ด้วยนะคะ
ใช่ใช่นะฮะ
เป็นกำลังใจให้ต้นอ้อกับลุงจิมมี่ด้วยนะวันนี้ต้นอ้อกับลุงจิมมี่จะไป
ก็ตอนนี้ รอดูว่าลุงจิมมี่จะไปตอนไหน
รำหน้าไฟนะคะเพื่อ
เอา
นะฮะกับ
ไว้อาลัยแม่สร้อยนะคะ
<laughs> ลุงจะไปจะไปกี่โมงฮะ
ลุง
ลุงพล
ไม่รู้เลย
เอาบอกไม่ไม่ได้ไปพร้อมกับลุงป่ะครับ
ไม่รู้เรื่อง
อ่า
แต่ว่าต้นอ้อกับลุงจิมน่าจะออกไปเที่ยงเพราะว่าเราจะไปจัดเตรียมสถานที่เนาะลุงเนาะ
อืม ออกไปงานไปนู่นเลยใช่ไหม
ค่ะไปงานเลยค่ะเพราะว่าเขาจะไปเตรียมไปเตรียมมองว่าเขาสีล่ำมองใดค่ะไปเตรียมไปเตรียม
อืม
ไป เราจะไปไปบุ๊กคิวด้วยเนาะลุงเนาะว่าเราจะได้คิว
บอก
ตัวตัวดนตรีตัวนี้ใช่ที่เจ้าสมของค่อยไหม
ลำดับ ใช่ค่ะอันเดียวกันค่ะ
ดีดีเลย
อันนี้เสียงแค่นี้เด้อเดี๋ยวต้นอ้อสิขออนุญาตเล่าเรื่องเสียงลายแคนจักหน่อย ลายแคนลายนี้นะคะเป็นลายแคนเป็นลายแคนลองหน่อยน้องๆ
อืม นี่นะฮะ ดูนะฮะ ตอนนี้ลุงคุยโทรศัพท์อยู่นะจ๊ะ ก็รอดูนะฮะ ลุงจิมยังไม่รู้เวลานะฮะ ว่าไปกี่โมงนะฮะ ตอนนี้เข้าร่มกับพี่มนาก่อนนะฮะ ตรงนั้นร่มน้อยนะฮะร่มน้อยๆนะฮะอยู่ เต็มแล้วนะฮะ ก็วันนี้จะมีการรำหน้า หน้าสถานที่ด้วยนะครับเนาะรำเขาเรียกอะไรรำอะไรเอ่ย มีคุณต้นอ้อนะครับไปรำนะฮะ
ไล่ลองหน่อยนะคะไล่ลองหน่อย
ที่ที่จัดงานนะครับ สีดำเนาะขาวดำนะฮะ
ลายแคนของก็คือที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะก็คือแตงอ้อ ลุงไปกับหนูเนี่ยเป็นหมอลำไฟใต้ อันนี้ข้าวแก้มให้หนูเป็นหมอแก้มแทน พี่ตีก็เป็นคนดูดูดูเรื่อง ลำโพง เอาลุงต้องถ่ายถ้างั้นลุงถ่ายคลิปให้หนูก็ได้ ลุงต้องถ่ายคลิปนะคะ อยู่ใกล้ๆหนูด้า เป็นผู้ซอยหนู
ตอนนี้ลุงคุยโทรศัพท์เสร็จแล้ว นี่ฮะ ตุ้มโฮมกันนะฮะ
มองนั่งจะมี
ตรงนี้เย็นดีจริง
เย็นเออเออจริงๆ
เย็นๆนะฮะ
ๆตรงนู้นร้อน
เออลมมันโชยตรงนี้จริงหรือว่ามันอยู่ใกล้ประตูลมมันจะออกตรงนี้
บ่ละ แม่นบ่
ใช่ไหม
เย็นนะแต่
หืม
มัน
ช่างพงเหงื่อแตกแปลก
มันอยู่ใกล้ประตูลมมันจะออกทางนี้
มันมาข้างหลังได้ผมเบิ่งเนี่ย ลมมาข้างหลังดิ
บอที่ที่มันเย็นเพราะว่าลุงเปิดประตู
เอามันมีแอร์
อ๋อเอาซะ
เอาเหรอ
สิ
มันก็อื้ออื้อน้อๆเป็นน้ำกันหลุดเป็นอย่างเดียวนี้
เอาซะเออ
เออ
ครับผมอ่าตามนั้นนะฮะตามนั้นนะฮะ
ไม่ได้ก็อยู่น้ำกันแล้ว
ตอนนี้ลุงก็เตรียมพร้อมนะฮะอ่ะขอบคุณคลิปนี้นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ